ดูดิ มัน collab กับ DOORS อ่ะไม่เล่นก็บ้าแล้ว พ่อมดบอกว่าอะไรไม่รู้อ่ะแต่บอกว่ามันอยากกินมาม่าแล้ว จริงๆเอาภาคนรกได้นะเอาพูดจริง เฮ้ยซิกซิกขอทำแปะอะไรวะนี่ตกมาแม่ง พื้นมีรูเพราะอะไรอ้าวคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ ปั่นไปเลยดีกว่า เอ้ย เอ็งเห็นนะบอ อย่าให้เอาเจอมันใน hunting season นะ เอาจะเอา crowbar ตบมัน เอ้ย เข้าตู้เข้าตู้ เอ้ย ตู้ปลอก ตู้หลอกลวงตู้หลอกเอาเฮ้ย มันคือไว้ผัวผมไป อีโอ้ยโคตรง่ายเลย อ้าว เครื่องดัง นี่เสร็จแล้ว โอ้ยเฮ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 ้ยเห็นเปล่า เห็นเปล่า เห็นเปล่า ไม่เห็นแล้ว เดินมาดูดิ เดินมาดูดิ เออ เดินมาดูนี่นั่งตรงนี้ จับเอาให้ได้ดิ โจมตีตัวฉันเอาเฮ้ย เอ้ย มือเกี่ยวปะเนี่ย ไอ้นี่นี่หูตึง หูตึง ปั่นปั่นปั่นกันแล้วปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นฟ้าปั่นปั่นปั่น ปั่นปั่นโอ้ยไอ้นี่มือมันเกี้ยวโอมอีก เดี๋ยวเฮ้ยโอมเจอผีคุณพี่ ผีฟ้า
พ่อผีฟ้า
ผีฟ้า
มันคือผีแห่งการนำทาง ไอ้ผีที่เป็นแสงสีฟ้า เออเฮ้ย ไอ้นี่เล่นโปร เจมครับแกด้วย เฮ้ย มือเกี่ยว มือเปียวมาเล่นโปร เข้าประตูแล้ว เฮ้ย ชนะแล้วดูดิ ไอ้เตี้ยดูเอาไว้ ไปเล่นโหมดป้องกันฐานดีกว่า โหลดเข้าเกมโคตรนานเฮ้ย แบดฟอร์มอยู่ในห้อง ผมสามารถเดินไปเปิดไมค์ทักแบดฟอร์มได้นะ
ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ Roblox ก็มีของฟรีนะครับ
โจมตีตัวฉันให้โดนถ้าเธอทำได้โอ้นี่แหละเปิดไมค์ฮัลโหล จริงๆ ตอนนี้ในแชทมีคำว่า FC อยู่นะ แต่เอาบอกเลยว่าไอ้นั่นไม่ใช่ FC โอม มันคือ FC แบดฟอร์มเชื่อมดิ ไอ้คนเนี้ยดูชุดมันนี่ <laughs> หมาตำรวจ ไลนิ่งแม็กควีน เฮ้ย แม่งเริ่มเกมไปแล้ว ต้องวางอะไรก่อนดีวะโอมไม่รู้ ฟาร์มกันนะ วางฟาร์ม คนอื่นกันไปนี่เปิดร้านขายน้ำส้ม เฮ้ยเฮ้ยผมมีเพลงมุมว่ะ
ใช่ใช่เห็นละ
แน่ๆ วางดีเจเลยบวก damage
อ้าวโอมเอาดีเจมาด้วยเหรอ
เอ้า เมื่อก่อนโอมนี่สายเปิดเพลงโอมเปิดเพลงในเกมตลอด เพลง dance นี่วิได้ยินเพลงเปล่า เอ้ย มาแล้ว ไอ้โจ๊ก แจ็ค ไอ้แจ็คดูผิด นี่เดี๋ยวผมขอเดินสำรวจ map ก่อนนะ จะดูว่าเหมือน DOORS หรือเปล่า ปั้นใหม่หรือว่าไปขอโมเดล DOORS มา แต่อันเนี้ยโมเดลเดียวกันถ้าเป็นตู้อะโอมเคยไปขุดโมเดลมาอยู่
อ้าว
อ้าว ก็ขุดมาศึกษาไง ขุดมาศึกษา ไม่ได้ขโมยไปก๊อปซะหน่อย เห็นหนังสือพวกนี้ไหมทุกคนมันเป็น texture ใช่ มันเป็นบล็อกโง่ๆเลยแล้ว texture แปะลงไปอ่ะ เฮ้ย ตัวใหม่นี่ไง มันไม่เคยมีผีตัวนี้ไปเหรอใน DOORS
เฮ้ยหรือว่าคือตัวละครลับเหรอโอม
พวกคนทำแนวเกม DOORS ต้องหวั่นไหว DOORS ผีตัวใหม่มาอีกแล้ว เฮ้ยอ๋อยังไม่มีตัวใหม่ เฮ้ยมาแล้วไอ โอ้ยเสียดายเว้ยลืมรับสปอนเซอร์แม่งเอ้ยตึกอะไรไม่รู้มันมีท่อน้ำทิ้งออกมาด้วย
นมช็อกโกแลต
มึงจอด
อ้าวนึกว่าน้ำขี้
ไม่มันคือร้านนมมันคือร้าน hot choco
โอ้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวดูสีดิเหมือนช่างมันเห็นคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คอมพิวเตอร์มันเอาไว้ช็อตโอม
โอ้แล้วเอาวางโคตรไกลกับทางเดินอ่ะโอ้คนนี้มันยิงลืมเฮ้ยซิก <coughs> เดี๋ยวเจอช็อตเดี๋ยวอัปเกรดก่อน เฮ้ยอย่าแพ้นะ
เฮ้ยยางล็อก
เดี๋ยวบอลลูนชนตึกเดี๋ยวว้า เฮ้ยพวกนี้มันมีผีหีบด้วย ผีหีบ เนี่ย วางไว้ห่างๆอ่ะ เฮ้ยมาแล้วรัดมาแล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนที่เราได้เห็นรัดแบบเป็น3มิตินะก่อนหน้านี้มันเป็นเด็ก 2D ไงตอนนี้เป็นเด็ก 3D แล้วนี่เดี๋ยวมี TV Man ด้วยอ่ะ เกมนี้ free cam ได้เนาะเอ้ยได้ชิปพี เย้ free cam ได้โดยไม่ต้องเล่น hack ครับทุกคนเลยว่าบางคนเวลาทำคลิป free cam อ่ะต้องลงทุนไปโหลด hack มาทำเลยนะ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
บินเล่นแล้วภูมิตอนนี้ ระบบบินนี่มันดีมาก ไม่รู้ทีดีจะปิดทำแปะอะไรนะ แต่น่าไปเฮ้ยไอ้นี่ภูมิไอ้ผีหันหน้าหันหลัง
อะไรอะไร
ไอ้นั่นเอ้ยมาแล้วปิก โอ้ยเป็นไรชักกระตุกอะเหมือนตอนที่เล่นกันได้เลย12 คนอะ โอ้ยบอลลูนโคตรบังเลยแย่งซีนแย่งตีน
เอ๊ะหรือจะแพ้นะเก็บไม่พอโอ้โห
ไม่แพ้ไม่แพ้โอมีตัวกันเยอะดูตรงนี้ตรงนี้
โอมบัฟโอมบัฟ
บัฟตรงไหนบัฟตรงไหน
บัฟ10,000
มีศพไหม
แล้วทำไมหัว figure มีรูๆอะไรด้วย
เฮ้ยมีศพด้วยแล็กดอ
เออ
เฮ้ยชนเลยเหรอเหยียบกระทืบแม่งโอ้ยได้เหรียญตาเลยตอนนี้เข้ามาในโหมดเนื้อเรื่องและเนื้อเรื่องเกม โอ้ยเนื้อเรื่องเล่นกับเพื่อนไม่ได้ไม่เล่นแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้จบไปก่อนนะ
บาย